สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำนายนิสัยจากป่าที่คุณเลือก เราไปดูกันเลย มีป่าอะไรบ้าง หลังจากที่คุณเลือกได้แล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วไปดูคลิปกันเลย ถ้าคุณเลือกป่าที่หนึ่ง คุณเป็นคนพูดเก่ง เป็นคนคุยเก่ง ชอบพูดมากกว่าฟัง คุณคุยได้ทุกเรื่อง ขอให้มีคนเปิดประเด็น ไม่ชอบเกะกะละลานใครๆ ไม่ชอบไปวุ่นวายกับใคร หากเขาไม่เข้ามาวุ่นวายกับคุณก่อน เป็นคนสุขุมเยือกเย็น เวลาที่คุณไม่พอใจใคร คุณไม่ค่อยพูด แต่มักจะใช้สายตาในการทะเลาะมากกว่าการพูด มากกว่าการพูดด้วยความโกรธ เป็นคนคิดมาก เป็นคนจำง่าย แต่ลืมยาก ในเรื่องที่ทำให้คุณเจ็บปวดใจ ยอมรับไม่ค่อยได้กับเรื่องที่ทำให้คุณต้องเสียใจ คุณจะเฝ้าครุ่นคิดถึงสาเหตุที่ทำให้คุณเสียใจตลอดเวลา และคุณไม่สามารถทำใจได้ จนกว่าคุณจะยอมรับในเรื่องนั้น คนอย่างคุณโกรธใครแล้วหายยากจริงๆ วิธีทำให้คุณหายโกรธคือ ปล่อยให้เวลาผ่านไป หรือปล่อยให้คุณอยู่คนเดียว อารมณ์โกรธของคุณก็จะค่อยๆหายไปเอง เวลาที่คุณเศร้า ถ้ามีคนพูดจาปลอบใจดีๆ คำพูดหวานๆ คำชมทุกอย่างที่จะสามารถสรรหาในโลกใบนี้ คุณก็จะหายโศกเศร้าลงได้ ในเรื่องของความรักนั้น คุณเป็นคนกล้าๆกลัวๆ ไม่กล้าที่จะบอกรัก หรือไม่กล้าที่จะเข้าไปจีบ ฉะนั้นความรักของคุณจึงเกิดขึ้นได้ยาก เพราะคุณต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ มาถึงรูปที่สอง คุณเป็นคนที่ไม่ชอบพูด ชอบฟัง ชอบนั่งฟังคนอื่นมากกว่า จึงทำให้เพื่อนๆของคุณชอบอุปนิสัยของคุณ และมาระบายให้คุณฟังอยู่เป็นประจำ ชอบเตรียมการในเรื่องต่างๆไว้ล่วงหน้าเสมอ บางครั้งไม่สามารถทำตามแผนที่วางไว้ หากยึดมั่นตามแผนการจนเกินไป อาจจะเป็นผลเสียมากกว่า ดังนั้นคุณไม่ควรหักโหมจนเกินไป ทำเท่าที่คุณสามารถทำได้ คุณเป็นคนใจดี ไม่ชอบหาเรื่องทะเลาะกับใครก่อน หากไม่มีความจำเป็น สามารถระงับสติอารมณ์ของคุณได้ดี ส่วนมากมักจะเป็นกรรมการห้ามคนอื่นที่เขาทะเลาะกันมากกว่าที่จะเป็นฝ่ายหาเรื่องใครๆ คุณเป็นคนมีเหตุผล เมื่อโกรธใครแล้วย่อมมีเหตุผลเพียงพอในการโกรธเสมอ ไม่งั้นคุณไม่โกรธหรอก ใครที่ทำให้คุณโกรธนั้น จะต้องยอมขอโทษคุณก่อน ความโกรธของคุณถึงจะคลายลง คุณเป็นคนเก็บอารมณ์ได้ดี ถึงแม้คุณจะเสียใจแค่ไหน น้อยนักที่ใครจะเห็นน้ำตาของคุณ หรือแม้แต่การแสดงออกทางอารมณ์หรือสีหน้า ยากนักที่ใครๆจะรู้และเข้าใจ นอกจากปล่อยให้คุณอยู่เงียบๆคนเดียว แล้วคุณก็จะหายไปเอง เรื่องราวความรักของคุณไม่ค่อยเที่ยวแสวงหาความรัก เพราะคุณเป็นคนมั่นใจในตัวเองมาก คิดว่าตัวเองมีเสน่ห์และเท่มาก คุณมักจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าหาคุณเองมากกว่า คุณจะเป็นฝ่ายเข้าหาเขาก่อน คุณมักจะถูกเพศตรงข้ามตามตื้อขอความรักเสมอ ถ้าคุณเลือกป่าที่3คุณเป็นคนมีเอกลักษณ์ในการพูด มีความสามารถพิเศษในการพูดคุย เวลาที่คุณพูด คุณชอบออกท่าทางไปด้วย ทำให้เพื่อนๆเข้าใจและคอยตามไปด้วย ดึงดูดความสนใจจากผู้คนได้ดี คุณเป็นคนคิดใหม่ทำใหม่ มักเปลี่ยนใจได้รวดเร็ว ความขยันนั้นขึ้นกับอารมณ์ของคุณ เพราะคุณเป็นคนที่มีนิสัยเปลี่ยนใจง่าย คุณเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว เวลาโกรธหรือไม่พอใจ ไม่จำเป็นต้องมีใครมายุ คุณมีความสามารถเฉพาะตัว ไม่เห็นแก่หน้าใคร สามารถด่าได้ทุกคนทุกภาษาที่มาทะเลาะกับคุณถือว่าซวยมากๆ ที่ทำให้คุณหายโกรธนั้นไม่ยาก เพราะว่าคุณเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว โกรธไม่นาน เดี๋ยวก็ลืม อยากให้คุณหายโกรธ อย่าไปยุ่งกับคุณ เพราะปล่อยไปสักพักคุณก็จะหายเอง หากคนที่ไม่เข้าใจมาเกะกะดาดานตอนที่คุณโกรธเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ ส่วนมากเรื่องที่ทำให้คุณเสียใจ มักเป็นเรื่องที่คุณอารมณ์ร้อน คุณเป็นคนคิดอะไรได้รวดเร็ว ในขณะที่คนอื่นยังคิดไม่ได้ในเรื่องเดียวกัน ในเวลาที่คุณเศร้าไม่จำเป็นต้องปลอบใจอะไรมาก เพียงแค่ซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้ หรือซื้อขนมเล็กๆน้อยๆมาให้ มาฝากคุณ แล้วคุณก็จะหาย คุณเป็นคนใจร้อนในเรื่องของความรัก ถ้าคุณสนใจใครแล้ว มักจะหาวิธีในการเชื่อมสัมพันธ์กับคนนั้นอย่างรวดเร็ว แต่บางครั้งการใจร้อนเกินไปไม่เกิดผลดีกับคุณเลย ป่าที่4ถ้าใครเลือกป่าที่4คุณเป็นคนที่ชอบคุยในเรื่องที่คุณเป็นจุดเด่นขึ้นมา แต่ไม่ใช่ว่าคุณขี้โม้ บางทีคุณก็เงียบและเป็นฝ่ายฟังเหมือนกัน คุณเป็นคนฉลาดมีความจำเป็นเยี่ยม แต่ก็ขี้เกียจอยู่เหมือนกัน ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือ ไม่ค่อยกระตือรือร้น หากใครมาทะเลาะกับคุณ คนคนนั้นถือว่าซวยจริงๆ เพราะคุณเป็นคนที่เถียงแบบไม่ถอย ไม่ยอมใครง่ายๆ แพ้หรือชนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งคุณสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว นอกจากจะแพ้ชนะกันไปข้างหนึ่ง เป็นคนหัวแข็ง มักโกรธหรือไม่พอใจง่ายๆ แต่หากคุณโกรธให้ใครแล้ว ล้วนแต่มีเหตุผล ที่จะทำให้คุณหายโกรธนั้น ทุกคนต้องอ่อนข้อให้คุณ คุณจึงจะหายโกรธ คุณไม่ค่อยสนใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่ค่อยเก็บมาคิด ให้รกสมอง และเสียเวลาจะทำอย่างอื่นที่มีประโยชน์กว่านั้น หลายเป็นคนธรรมะธัมโม ที่ทำให้คุณเสียใจ คุณสามารถทำใจได้รวดเร็ว ดูภายนอกคุณเป็นคนเข้มแข็ง แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนอ่อนไหวง่าย ในเวลาที่คุณโศกเศร้าเสียใจ เพียงแค่คุณได้ระบายความรู้สึก ให้ใครสักคนฟัง แล้วคนนั้นก็พูดว่า ฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอดี ความเศร้าของคุณก็จะค่อยๆหายไป ในเรื่องราวของความรักของคุณ เป็นคนที่ชอบเข้าข้างตัวเอง บางครั้งก็หลงตัวเองไปนิดๆ เป็นคนมีนิสัยตรงไปตรงมา ถ้าคุณรักใครคุณก็แสดงออกมาอย่างเปิดเผยกับเขาตรงๆ ออกรักแบบรวดเร็ว และมักจะผิดหวังในเรื่องของความรัก เพราะบางครั้งไปรักคนที่มีเจ้าของ รักเขาข้างเดียว รักคนที่เขาไม่รักเรา ก็จบลงไปแล้วนะสำหรับคลิปของเราวันนี้ เพื่อนๆเลือกป่าไหนกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ